สวัสดีจ้า พบกับช่องสวนทอฝันเกษตรวันหยุดจ้า วันนี้นิยาวจะมาพาดูเนาะว่านิยาวฝ่าวิกฤตอากาศร้อน ช่วงเดือนเมษาพฤษภามา เป็นคลิปต่อคลิปต่อเรื่องโรคราสนิมในต้นฝรั่ง แล้วก็ในสวนฝรั่งกิมจูนะจ๊ะ อันนี้เป็นภาคสองเนาะ เออหายไปนานเลย อันนี้เป็นภาคภาคต่อของอันที่แล้วก็ประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนาะ กว่าที่ต้นฝรั่งนิยาวจะฟื้นมาได้ ก็ใช้เวลาประมาณ สองเดือน เกือบสามเดือนเหมือนกันเนาะหลังจากที่อากาศเดือนเมษามันร้อนมาก ต้นฝรั่งนิยาวแทบจะไม่รอด แต่ที่เหลือรอดก็น่าจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มันจะมีทั้งต้นที่ป่วยเกือบป่วย แล้วก็ต้นที่ไม่ป่วยเนาะ ต้นที่ไม่ป่วยคือต้นที่มันแข็งแรงตั้งแต่เราซื้อต้นพันธุ์มาเนาะ แล้วต้นที่ป่วยแล้วรอดก็คืออาจจะมีความเป็นโรคของเขามาตั้งแต่เราซื้ออะ แต่ว่าเขาพออยู่ได้ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนมาก ช่วงเดือนเมษาเท่าที่นิยาวดูข่าวแล้วก็หน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของเพื่อนๆในกลุ่มคนปลูกฝรั่งที่ประสบปัญหาก็คือ ใบมันจะเหลืองเนาะ บางทีก็แห้งตายไปเลย แต่แต่ของนิยาวก็คือเรื่องน้ำนิยาวไม่มีปัญหา นิยาวใช้ระบบเอ่อน้ำหยดนะจ๊ะ อ่ะ อันนั้นคือ เหลืองๆนะจ๊ะ เห็นไหมนี่ นี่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  อันนั้นคือหัวน้ำหยดของนิยาวเนาะ นิยาวใช้น้ำบาดาลนะจ๊ะ แล้วก็เป็นระบบ น้ำหยดเนาะ มีปัญหาเหมือนกันจ้ะ ราสนิม ตอนนั้นก็คือรอแลยังคัดไม่ได้ว่าจะตายกี่ต้น แต่ตอนนี้ก็คือสักประมาณเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ไม่รอด เออ ตอนนี้ก็ ผ่านมาสองเดือนกว่า ช่วงแรกๆคือนิยาวไม่กล้าใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวอะไรเงี้ยเนาะ มันจะทำให้เกิดความร้อนเพิ่มขึ้น นิยาวก็คืออัดน้ำรดน้ำเช้าเย็นเลยนะจ๊ะ ก็เปิด เช้าสองรอบเย็นสองรอบ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก จนเขาฟื้นตัวเนาะ เรานิยาวถึงเพิ่งเริ่มมาใส่ปุ๋ยที่หลัง ฟื้นตัวหรือไม่ฟื้นนิยาวดูจากไหนจ๊ะ ดูจากการดีดของใบเนาะ ลักษณะใบมันสมบูรณ์ มันเขียว มันไม่เหลือง แต่มันก็จะมีต้นที่มันไม่รอดเหมือนกัน ก็พยายามเลี้ยงไว้ อันนี้เป็น หงจวนซื้อยายมาจากฝั่งนู้นไม่ใหญ่เลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือต้นที่เหมือนจะรอดแล้วก็ไม่รอดนะ นิยาวก็ ตัด ให้มันเหลือใบหน่อยที่สุด ก็กำลังให้โอกาสเขาอยู่ว่าเขาจะฟื้นตัวได้ไหม มันจะมีอันที่แตกยอดเหมือนกัน นี่จ้ะ ราสนิมชัดเจน อันนี้หงจวนสู นี่คือราสนิม มันก็จะมีอันที่แทงใบใหม่ ก็อันนี้ก็คือน่าจะรอดอยู่แหละ เดี๋ยวรอดู ถ้าไม่รอดทำยังไง ก็ไม่เอาไว้จะขุดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันก็จะ กลัวมันแพร่กระจายเหมือนกันราสนิมก็เกิดจากเอ่อเชื้อราเนาะที่ทำให้ต้นต้นฝรั่งของเราป่วย ก็มันถ้ามันลงรากเยอะๆแล้วก็คือต้นมันจะยืนต้นตายเลยนะจ๊ะไม่รอด อันนี้ก็เป็นหงเป่าสือเนาะนี่ก็เป็นเหมือนกันราสนิม แต่ว่าที่นี่ยาวเอาไว้เพราะว่าเขากำลังแตกใบอ่อนใหม่ก็น่าจะรอดต้นนี้ ต้นไม่รอดก็คือขุดทิ้งเลย นี่จ้ะต้นนี้รอดูว่าจะรอดไม่รอดก็คือ ตัดออกให้หมดเลยนะจ๊ะตัดใบเกือบหมด เหลือเอาไว้ แต่ว่ามันก็มีเหมือนนี่จะให้ดู เริ่มที่จะแตกยอด แตกยอดใหม่ เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ นี่ คือนี่เราก็ต้องต้องรอดูเนาะว่า เขาจะรอดไม่รอดถ้าดูแล้วดูทรงไม่รอดก็ขุดทิ้งจ้ะขุดทิ้งก่อนที่จะปลูกใหม่ นี่เราก็จะโรยโรยผงบางอย่างไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันคืออะไร สวนนี้เป็นสวนเกษตรปลอดภัยนะคะ สิ่งที่นิยาวใช้ก็จะมีปุ๋ยเคมีบ้าง แต่ก็จะใช้สารชีวพันธุ์ ก็คือใช้ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มา เป็นเชื้อราตัวหนึ่งที่มันเอ่อเป็นเชื้อราดีเนาะ มันจะไปจัดการพวกพวกเชื้อโรคต่างๆ ก็เหมือนในร่างกายคนนี่แหละ คล้ายๆพวกพวกเชื้อโรคดี พวกจุลินทรีย์ในลำไส้อะไรแบบนั้นน่ะ คล้ายๆกัน เขาเรียกว่าไตรโคเดอร์มาเนาะ วิธีเลือกซื้อก็คือนี่เราก็ดูมาจากหน้าเพจ เราก็เข้าไปดูว่าบริษัทไหนเชื่อถือได้ไม่ได้ เราสามารถขอดูใบ เขาเรียกว่าใบรับรับประกันเนาะ ใบรับรองอ่ะ คุณภาพสารว่าเขาเพาะเชื้อในห้องแลบไหมนี่เราไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย เราก็ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าแค่จะบอกว่าเลือกซื้อมายังไง ไตรโคเดอร์มาเนาะ แล้วก็ฉีดทุกครั้งก็ต้องผสมสารจับใบด้วย เพราะว่าถ้าไม่ใช่สารจับใบ มันก็จะไม่เกาะกับใบแล้วมันก็จะไม่อยู่นะจ๊ะ สารจับใบก็ต้องดูเลือกตัวที่มันใช่กับ เอ่อ เลือกตัวที่มันใช่กับสารชีวพันธุ์ได้ที่มันไม่ส่งผลเสียเนาะ อันดับแรก <coughs> เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือสารจับใบไฮมิก แต่ตัวที่หาซื้อได้ง่ายเลย อันนี้มีคนให้มา นี่ยาวลองแล้ว เอ่อ ของ เอ็ม บี นะจ๊ะ ชื่อว่าแอปซ่า แอปซ่าแปดศูนย์ อันนี้ขวดเล็ก แอปซ่า แอปซ่าแปดศูนย์ ถามว่าใช้ดีไหม ถ้าเทียบกับตัวนี้ นี่เรารู้สึกชอบแอปซ่ามากกว่า เพราะว่าฉีดแล้วมันจะเกาะกระใบให้เห็นเลยว่า เออ เขายังอยู่นะ จนแล้วก็ค่อยๆดูซึมไป การยึดเกาะเรากระจับกระใบนี่เราว่าใช้ได้ดีกว่า มันก็จะมีนี่เนาะ ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มา อันนี้ก็เป็นของบริษัทนี่นะ <coughs> ก็อันดับแรกที่จะเลือกก็จะดูความน่าเชื่อถือเนาะ สองก็คือถ้ามันมีต้นทุนที่สูงเราก็ต้องหาบริษัทที่ต้นทุนมันถูกลงกว่านี้มีไหม มีอยู่ แต่เดี๋ยวข้างหน้าเรากันเนาะ ถ้าซื้อมาใช้เพิ่ม เราเดี๋ยวจะบอกเราก็จะมา บอกว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลเนาะนี่เราก็จะผสม สารจับใบตามอัตราส่วนที่เขาให้มา แล้วก็ซุปเปอร์ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ผสมได้เลยก็คือพวกเอ่อเขาเรียกว่าฮอร์โมนเนาะกรดอะมิโนมิก หรือพวกอันนี้ก็คือน้ำน้ำมักเฮ็ด ตั้งแต่รส ไอ้มันหวานน้ำมักเฮ็ดก็คือใส่ทั้งหมดผสมในถัง คนให้เข้าเข้ากันทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีเสร็จเราก็เอาไปฉีดพ่นทางใบ อันนี้ก็คือฉีดทุกอาทิตย์ที่นิยาวมานะ จนมันฟื้นตัว จนฝรั่งนิยาวฟื้นตัวนู่น เนี่ยจ้ะจนฝรั่งนิยาวฟื้นตัว จาก ภาวะอากาศร้อน แล้วก็จากโรคราสนิมนะ ต้นฝั่งนี้คือจะสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะ แต่ด้านใบปลายช่วงไหนเป็นรามันก็จะเป็นนะ อันนี้คือต้นที่ฟื้นเลยเนาะ เนี่ยจ้ะ อันนี้อายุเก้าเดือน เก้าเดือนแล้วแหละ นี่เอาปลูกเดือนตุลา เนี่ยมันก็ออกดอกออกอะไรให้นิยาวเนาะ เพียงแต่ต้องใจเย็นๆนิดนึง ถ้าช่วงอากาศร้อนเราไปอัด อัดปุ๋ยเลยเขาก็จะไม่รอดนะ ไหนจะต้องมาต่อสู้กับสภาพปุ๋ยแล้วก็ต้องปรับสภาพตัวเองให้เขากับ สภาพอากาศให้ได้ ก็ให้เพื่อนๆลอง ไปปรับใช้กับสวนตัวเองดูเนาะ ถ้าดูไม่รอดก็คือทิ้งเลย ก่อนลงหลุมใหม่นี่เราเอาซูเปอร์ไตโคเอาไตโคเดอร์มาโรยหลุมก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยปลูกใหม่ ทิ้งแล้วเวลาอาจจะสักวันสองสามวัน อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เนี่ยจ้ะ ช่วงนี้ก็คือค่อนข้างสมบูรณ์ ช่วงแรกๆก็ใบเหลืองหมดเหมือนกัน ตอนนี้ก็คือรอรอหอเนาะ ก็ ดูแล้วผลงานก็เป็นที่น่าพึงพอใจของนิยาวเองนี่แหละ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ต่อไปจ้า สวนทอฝัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่าลืมกดติดตาม ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ต่อไปด้วยจ้า ขอบคุณจ้า